ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งมีหญิงคนหนึ่ง เธอชื่อว่านางคำแหลม
เธอเป็นภรรยาของชายใจดีคนหนึ่งชื่อลุงใจบุญ
คุณลุงเป็นคนใจดีพูดจาอ่อนโยนมักช่วยเหลือคนในหมู่บ้านเสมอ นางคำแหลมมีนิสัยต่างจากคุณลุงสุดขั้ว เธอมักใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น ชอบนินทาว่าร้าย ไม่ว่าคนดีหรือคนชั่ว เธอก็หาเรื่องได้เสมอ แม้กระทั่งลุงบุญผู้เป็นสามีของเธอก็มักโดนต่อว่าทำไมแกถึงโง่เง่าสิ้นดีแบบนี้ ชอบช่วยเหลือคนนักเหรอไร้ประโยชน์ตายตายไปซะคำพูดที่บาดหูในทุกๆวันทำให้คุณลุงมีความเครียดสะสม คุณลุงนั่งเหม่อลอยอยู่ในห้องจู่ๆก็ล้มลงกระทันหัน นางคำแหลมรีบวิ่งเข้ามา แต่ก็ไม่ทันเสียแล้วคุณลุงจากไปแบบไม่ได้ล่ำลาสักคำ นางคำแหลมกลายเป็นไม้ทุกคนในหมู่บ้านต่างเมินหน้าหนี แม้กระทั่งคนที่ไปร่วมงานศพก็ไปเพราะเห็นแก่ลุงบุญ ชีวิตของนางคำแหลมค่อยๆ ตกต่ำบ้านผุพัง ไม่มีอาหารไม่มีเงิน เธอพยายามออกไปขอความเห็นใจจากชาวบ้าน แต่คำพูดที่เธอเคยพูดไว้นั้นช่างเจ็บแสบไม่รู้ลืม ข้ารู้แล้วคำพูดของข้าคมยิ่งกว่ามีดทำร้ายแม้กระทั่งคนที่ข้ารักมากที่สุดข้าอยากขอโทษ นางคำแหลมกอดรูปสามีร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือด เธอกลายเป็นคนหลงหลงลืมลืมสติไม่ค่อยดีร่างกายผอมโซ อดมื้อกินมื้อแล้วก็เริ่มมีอาการเจ็บป่วย แต่ความดีของสามีเธอที่ทำไว้นั้นก็มีหญิงชราคนหนึ่งมาช่วยรักษาเธอ หลังจากหายดีนางคำแหลมก็เปลี่ยนเป็นคนละคน ช่วงเวลาเลวร้ายที่ผ่านความตายมาได้ทำให้นางคำแหลมไม่พูดจาว่าร้ายใครอีก เธอเริ่มขยันขันแข็งและรู้จักช่วยเหลือผู้อื่น ทุกเช้าเธอจะตื่นมาใส่บาตรอุทิศส่วนกุศลให้กับลุงบุญ ที่เธอได้ตื่นมามีโอกาสได้แก้ไขชีวิตอีกครั้ง นั่นเป็นเพราะบุญกุศลที่สามีของเธอได้ทำไว้